มอดินแดงแห่งนี้สีเมืองขอนแก่น
สวัสดีค่ะพี่พี่ๆค่ายทุกคน ดิฉันนางสาว Kamonchanok คืนดำ ชื่อเล่นปุ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า แผนการเรียนวิทย์คณิต โรงเรียนภัทรบพิตรอำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยนิสัยส่วนตัวของดิฉันนั้น มีความรักเด็ก มีความรับผิดชอบ ยิ้มแย้มแจ่มใส อัธยาศัยดี เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และชอบทำกิจกรรมมากค่ะ โดยดิฉันนั้นยังคงอยากรู้จักพี่ๆค่ายทุกคน และเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ติดค่ายนี้มา ฝากเนื้อฝากตัว ฝากอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆด้วยนะคะ จากคำถามนะคะ ดิฉันมองว่าสาเหตุของความกดดันนี้เกิดจากครอบครัวต้องการให้ลูกๆนั้นมีอนาคตที่ดี หรือประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ผลักดันไปในทางที่ผิดหรือกดดันมากเกินไป ในฐานะที่ดิฉันเป็นครู ดิฉันจะขอเป็นที่พักใจให้กับเด็กๆ ให้เขาได้มีโอกาสแสดงความรู้สึกออกมา หรือกล้าเล่ากล้าพูดความรู้สึกในใจนั้น โดยที่เราไม่ตัดสิน สร้างกำลังใจจากความพยายามมากกว่าผลลัพธ์ เพื่อให้นักเรียนได้เห็นคุณค่าในตนเอง จัดบรรยากาศภายในห้องเรียนให้มีความอบอุ่น และสื่อสารกับครอบครัวหรือผู้ปกครองให้เข้าใจว่า ความรักนั้นสำคัญกว่าแรงกดดัน จึงไม่ควรกดดันเด็กๆมากเกินไป เพราะว่าเด็กๆนั้นเกิดจะเกิดอาการเครียด วิตกกังวล หรือสุขภาพจิตไม่ดีได้เลย ซึ่งมีผลกระทบหลาย ๆ อย่าง เช่นผลกระทบต่อตนเอง ไม่มีความมั่นใจในตนเอง หรือไม่มีความกล้าแสดงออก และยังส่งผลกระทบต่อการเรียนของนักเรียนอีกด้วยค่ะ จากคำถามนะคะ ด้วยคำว่าเด็กๆทุกคนนั้นไม่ได้เก่งไปซะทุกด้าน ดิฉันมองว่าความแตกต่างตรงนี้ เป็นพลังไม่ใช่เป็นอุปสรรคในการจัดการเรียนการสอนค่ะ แต่เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนนั้นได้ใช้จุดแข็งของตนเอง และค่อยๆพัฒนาจุดอ่อนของตนเองค่ะ เช่น ปรับวิธีการสอนให้มีความหลากหลายมากขึ้น มีทั้งกิจกรรมเดี่ยว กิจกรรมกลุ่ม มีเกม หรือมีโครงงาน เพื่อให้นักเรียนหลายแบบได้เลือกเรียนรู้ค่ะ สอง เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ร่วมกันทำงานภายในทีม หรือช่วยกันในภายในทีมค่ะ บางคนที่เก่งก็อาจจะอธิบายในเนื้อหาตรงที่เพื่อนๆไม่เข้าใจ และบางคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ หรือมีทักษะในการทำงานเป็นทีมนั้น ซึ่งตรงนี้เป็นโอกาสให้เขาได้แสดงศักยภาพของเขาออกมา เพื่อที่จะทำให้งานกลุ่มของเรา มีความลุล่วงไปได้ด้วยดี มีประสิทธิภาพค่ะ สาม สร้างบรรยากาศที่เคารพและยอมรับความแตกต่างนี้ เมื่อเด็กๆได้กล้าแสดงออกออกมาแล้ว เขาก็จะไม่กลัวการถูกเปรียบเทียบค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการตอบคำถาม ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ดิฉันก็ไม่เสียใจที่ได้รู้จักค่ายดีๆ จากพวกพี่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอขอบคุณค่ะ
พระองค์ได้ทรงพระเมตตา